สวัสดีค่ะ Say hello, say hi อันนี้ หึนๆ เนี่ยพี่น้อง Pepperrot เหรอ Pepperrot กินส้มตำ Same same food เลย Same same but difference ส้มตำจ้ะค่ะ อันนี้ก็เป็นซุปเห็ด ซุปเห็ดเฮิร์ตไหมพี่น้อง เฮิร์ตสวาม มะม่วง Sour mango with ซุปสวาม ซุปเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวขอเว้าหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดคลิปยาว ถ้าเป็น ข่อยเฮ็ดคลิปจังซี่ คลิปยาวเนาะ ถ้าอยากเป็นคลิปนอน สิมีคนแปลให้ แต่ว่าคลิปแบบนี้ ข่อยเว้าอังกฤษไปหน่อยเดียวเนาะค่ะ ให้เพิ่นได้เข้าใจเนาะ In Sweden, sometimes we use it to cooking instead papaya. Pepperrot นี่ อุ้ย หึน บางทีเขาเอามาตำแทนอันมะกอได้เลยพี่น้อง โอ้ย แต่มันหึนนะคะ เห็ดอันนี้พี่น้องขีดละ 35 โครน In Sweden 1 hectare 35 kilo โอ้ 35 hectare 1 hectare for 35 โครน กด In Sweden we call it klibbig ris. English sticky rice. Thailand ข้าวเหนียว หนาว เว้ากับแฟนเพจฝรั่งไปนำ เพิ่นก็เข้าใจภาษาข่อยพี่น้อง หนาว Cold หนาว not now นะ หนาว เผ็ดปลารสอร่อยแท้ หืน หืนแต่แซ่บ โอ้ย แม่ หืนแต่อร่อยพี่น้อง ติดใจ โอ้ย เผ็ด ส้มตำบ่มีมะเขือเกียพี่น้อง วันนี้ไปแบบสบายๆ เนาะค่ะ อากาศหนาว วันนี้มันจะเป็นไข้ไหมคะ เสียสมอุกยอกแอร์คู่ เว้าถืกบ่ เหมือนกับจะเป็นไข้ Look like เธอ you sick นะพี่น้อง โอ้ แซ่บ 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 หืน หืน บักสะตอนี่แหล้ว แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย สะตอน้อย สะตอใหญ่ มื้อนี้อาหารบ่เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ กินจั่งซี้ล่ะ คือวาซาบินะ วาซาบิกรีน พี่น้อง วาซาบิอีสานเนี่ยนะ <laughs> ไปแล้วเด้อค่ะเนาะ จุ๊บๆ มาแล้วลูกข่อย โอ้ย sorry แค่ทักทายซื่อๆนะเจ้าค่ะ ด้วยความเคารพ เฮ้ย อยากให้เห็นแบบหนาว สวีเดนหนาว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกมาพอดีมั้งเนี่ย